สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับน้องแมงมุมนะครับ เชื่อว่าขนยาวสีไซสีช็อกโกแลต แต่ว่าเป็นไซบีเรียนนะครับ น้องเป็นลูกคนเดียว น้องเป็นลูกโทนนะครับ อายุสองสัปดาห์แล้ว อ้วนตุ๊บเลยนะครับ นี่แม่เขานะครับ แม่หมูเค็ม หมูเค็ม ดูนะครับ ดูน้องกินนมให้ดูน้องกินนม นมแม่นมดี แล้วก็ด้วยความที่เป็นลูกโทนนะครับ ก็จะได้กินนมเยอะกว่า กว่าคลอกที่มีหลายตัวนะครับ จะเลีย จะเลีย แม่เขาก็จะเลียนะครับ เลียเพื่อเป็นการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็กระตุ้นการขับถ่ายให้ลูกเป็นปกตินะครับ แม่ชื่อหมูเค็ม หมูเค็ม ไหนดูหน้าอีกทีสิ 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 ว่าสวยไหม ว่าน้องเป็นคนสวยหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย คนสวย คนสวย อันนี้ครูบอลจะเก็บไว้เองนะครับ หวังว่าน้องโตขึ้นมาแล้วน้องจะฟอร์มดีประกวดได้ ก็อาจจะได้ทำแชมป์เนาะ จะได้ทำ Thailand Champion ดู ดูการถึงนม แม่เขาผ่าตัดมานะครับ ผ่าคลอดก็จะมีรอยแผลนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะตัดไหมละครบสองสัปดาห์นะครับก่อนจะปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าน้องอีกทีนึง น้องแมงมุม มาขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ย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 ง่วงก็ง่วงหิวก็หิว อ่ะกินนมไปลูกไป